คำว่า Fighting Brand นี่หมายถึงราคาถูกทำทำให้ราคาถูก
ใช่ทำราคาถูกกว่าราคาที่เขาขายแบรนด์หลักของเขา
พอดีมีลูกค้าครับเขาสอบถามปูนตาแรดกับตาลูกโลกมาเราก็ไม่ค่อยรู้จักเลยจะสอบถามเฮียหน่อยมันมันต่างกับที่เราเห็นทั่วๆไปไหมอินซี ที พี ไอ อะไรพวกเนี้ย
จริงๆมันไม่ได้ต่างอะไรกัน มันเป็น Fighting Brand อย่างปูนตาแรดเนี่ย จริงๆมันมีมานานแล้วนะ แต่มันเป็น Fighting Brand ของยี่ห้อใหญ่เจ้าใหญ่
อืม อืมครับ
คือเขาไม่อยากให้เสียตลาดที่ราคามันต่ำอ่ะเขาก็ยังอยากได้
อ๋อ
เขาจะทำเป็นเฉพาะจุดไม่ได้แบบมีแบบแพร่หลาย มีเฉพาะพื้นที่เขตจังหวัดนี้บ้าง
อืม
จังหวัดนี้บ้างไปโผล่ตรงนู้นตรงนี้บ้าง อย่างเงี้ยเพื่อชดเชย
อ๋อเขาเขาเขาไม่ได้ขายทั่วประเทศเหรอครับ
ขายทั่วประเทศแต่ว่าเขาเหมือนเอาไปแก้ปัญหาบางทีไปชนราคากันเอง อันนั้นเป็นเรื่องของการตลาดอ่ะ
อืม อืมครับ
ก็คือเขาเอาตัวเนี้ยไปแก้ปัญหาของเขาอย่างเงี้ยก็เป็น
อืม
Fighting Brand ไปเราก็จะเห็นเคยชินกับปูนยี่ห้อหลักแต่อยู่ดีๆก็มียี่ห้อพวกเนี้ยขึ้นมาแต่ร้านค้าส่วนใหญ่เขาก็จะรู้นะว่าเออเนี่ยมันมียี่ห้อตัวเป็น
อืม
Fighting Brand มาเหมือนกัน
คำว่า Fighting Brand นี่หมายถึงราคาถูกทำทำให้ราคาถูก
ใช่ทำราคาถูกกว่าราคาที่เขาขายแบรนด์หลักของเขา
อ๋อ
เช่นเสือเขาพูดเลยก็ทำปูนแรดออกมาอ่าทำลงมาแล้วก็ทำราคาให้มันต่ำลง
อืม อืม
เสืออาจจะร้อยห้าสิบแรดอาจจะเหลือร้อยยี่สิบร้อยสิบบาทหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
อืม
เออ
ถ้าอย่างเงี้ยยี่ห้อแรดกับยี่ห้อลูกโลกนี่คือเหมือนกับพอเจ้าหนึ่งทำอีกเจ้าหนึ่งเลยทำมาแข่งกันอย่างนี้ป่ะ
ใช่ลูกโลกก็จะเป็นของปูนนกอินทรีแรดก็จะเป็นของ
อืม
เอส ซี จี แล้วก็จะมีโรงปูนโรงเล็ก
อืม
อย่างปูนราชสีห์อ่าอันนี้ก็จะมีเห็นเยอะในแถวตลาดแถวอีสานส่วนกลางเอ่อแล้วก็มันจะมีบางอันเช่นปูนจรวดแต่ผมไม่เคยเห็นนะเออ
อืม ปูนจรวด อ๋ออันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ปูน เออมันเห็นโผล่มาแล้วแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังทำอยู่หรือเปล่า